ผมจะชวนเพื่อนๆวางแผนการเงินอยู่เสมอ หากทุกคนมีเวลาสัก สอง นาที ผมจะเล่าให้ฟังว่าบริการของผมมีอะไรบ้างครับ ถ้าพูดถึง เอ ไอ เอ คนส่วนใหญ่นึกถึง Life Insurance คนส่วนใหญ่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า เอ ไอ เอ ทำเรื่องของประกัน เขาจะพูดถึงเรื่องนอนโรงพยาบาล เจ็บป่วย อุบัติเหตุ จ่ายค่าชดเชยรายวัน รวมไปถึงโรคร้ายแรงด้วย คนรู้จัก เอ ไอ เอ ในฐานะที่เป็นบริษัทประกัน ป้องกันความเสี่ยง มันเน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลยครับ เรื่องนี้เขาเก่งมาก ไม่มีใครเทียบเคียงได้เลยครับ แต่มันมีอีก part หนึ่งที่มันเกิดขึ้น เขาเรียกว่า financial service การให้บริการเรื่องการเงิน มันจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการเกษียณ ตอนแก่ๆเราต้องมีเงินครับ พูดถึงเรื่องการศึกษาบุตร ถ้าสำหรับคนที่มีลูกนะ หรือคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆ เขาก็จะวางแผนมรดกให้ รวมไปถึง tax planning วางแผนภาษีและการลงทุนต่างๆ ข้างนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าทุกคนมีตังค์แล้วเป็นลูกค้า เอ ไอ เอ เราจะทำยังไงก็ได้ให้เงินทุกคนไม่รั่วไหล เขาเรียกว่า wealth protection ครับ แต่อีกข้างเรียกว่า wealth creation คือทำไงก็ได้ให้เงินเติบโตงอกเงยขึ้น ระหว่างเงินไม่รั่วไหลกับเงินงอกเงย ถ้าได้ทั้งสองข้างรวมกันเรียกว่า perfect เลยครับ ทุกคนลองเลือกกันดูนะครับว่าสนใจวางแผนฝั่งไหน ถ้าเลือกได้แล้วติดตามกันต่อใน อี พี สอง ครับสหาย ใครยังไม่ชม อี พี หนึ่ง กลับไปรับชมก่อนได้นะครับ และเรื่องที่คุยหลังจากนี้จะเป็นเรื่องของทุกคนทั้งหมดเลยครับ ผมอาจจะถามข้อมูลบางอย่าง อันไหนสะดวกตอบ ตอบไว้ในใจ อันไหนไม่สะดวกข้ามไปได้เลยครับ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่กันบ้างครับ คนเราจะมีอายุการทำงานประมาณ หกสิบ จะเริ่มเกษียณ และอายุ แปดสิบห้า เป็นอายุขัยเฉลี่ยของคนทั่วๆไปครับ ทุกคนเคยคิดเล่นๆไหมครับ ว่าตอน หกสิบ เรา retire แล้ว อยากมีเงินใช้หลังเกษียณประมาณเท่าไหร่ ใครที่เคยคิดไว้ถือว่าดีเลยครับ เพราะบางคนไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ถ้าเรามีเป้าหมายโอกาสที่เราจะไปถึงมันมีมากกว่าคนที่ไม่มีเป้าหมายเลย ถ้าทุกคนมีเป้าหมายถือว่าเยี่ยมเลยครับ เพราะหลังเกษียณเห็นด้วยไหมครับ น่าจะใช้เงินเยอะกว่าตอนก่อนเกษียณ ถ้าสมมติว่าเราหลับตาแล้วตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งตอนอายุ หกสิบ เลย เปิดสมุดบัญชีขึ้นมา ทุกคนเห็นเงินในบัญชีมีอยู่ สิบ กว่าล้านบาท ทุกคนรู้สึกยังไงครับ แล้วถ้าเกิดตื่นมาเปิดบัญชีมีอยู่ไม่กี่แสน มีไม่ถึง สิบ ล้าน ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น สิบ ล้านไม่ได้เวอร์นะครับ เอามาเฉลี่ยใช้ ยี่สิบห้า ปีหลังเกษียณ จะเท่ากับปีละ สี่แสน หรือเดือนละ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท เพราะฉะนั้นอนาคตเราไม่รู้จริงๆนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้ามันมีวิธีหรือเครื่องมือบางอย่าง ที่วางแผนตั้งแต่วันนี้เลย ซึ่งจะทำให้ทุกคนรู้เลยว่าตอนอายุ หกสิบ มี สิบ ล้านแน่ๆ ถ้ามันมีวิธีแบบนั้นทุกคนว่าน่าสนใจไหมครับ เดี๋ยวผมวางแผนให้ดูครับใน อี พี สาม ใครยังไม่รับชม อี พี สอง กลับไปรับชมมันก่อนครับ ในการทำเราต้องเข้าใจหลักการก่อนว่าหลักการของการวางแผนมันเป็นยังไง สมมติมีแก้วน้ำอยู่ใบหนึ่ง เติมน้ำเข้าไปเหมือนกับการเติมสินทรัพย์ สินทรัพย์ก็เพิ่มขึ้นครับ บังเอิญว่าแก้วใบนี้มีรูรั่ว คำถามคือทุกคนจะอุดรูรั่วก่อนหรือเติมน้ำต่อ อุดรูรั่วก่อน หลักการของการวางแผนการเงินระดับสากลเขาก็บอกแบบนั้นเลยครับ อันดับแรกของการวางแผนการเงิน คือการอุดรูรั่วทางการเงิน คือจัดการเรื่อง risk management และ basic need ให้เสร็จก่อน คือการเงินไว้สำหรับฉุกเฉิน สามถึงหก เท่าของรายได้ เผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เปลี่ยนงานตกงานโควิด อะไรแบบเนี้ย เราจะได้ใช้ชีวิตต่อไปได้ และจัดการความเสี่ยงขั้นพื้นฐาน ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น ไปเจอโรคภัยไข้เจ็บ รถชน เอาสิ่งเหล่านี้โอนความเสี่ยงไปให้บริษัทประกันเขารับผิดชอบไป เขาเรียกว่า transfer risk พอเราอุดรูรั่วอย่างพอเพียงแล้ว คืออย่าเวอร์เกินไปนะครับ เอาแบบพอดีพอดี เหมือนล้อรถสิบล้อก็ไม่ควรเอาไปใส่กับรถเก๋ง หรือล้อจักรยานก็เอามาใส่กับรถเก๋งไม่ได้ พออุดรูรั่วเสร็จแล้วก็เติมน้ำต่อครับ ด้วยการสะสมความมั่งคั่ง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือการเกษียณและการศึกษาบุตร สอง เรื่องนี้มันคือ serious money ไม่มีไม่ได้ครับ แก่ๆไม่มีตังค์ได้ไหม ถ้าเราจะมีเราต้องวางแผนเกษียณก่อนครับ สุดท้ายพอเราวางแผนเกษียณแล้ว เราก็ไปลงทุนได้ครับ จะเสี่ยงตีลังกาเดินแค่ไหนก็เอาเลยครับ เพราะเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ถึงตีลังกาเดินก็มีเบาะรองรับครับ แต่ถ้าเราไม่ทำตามหลักการนี้ คนส่วนใหญ่ชอบทำแบบตีลังกาเดินครับ เอ อา เอ อาจจะเอาการลงทุนมาก่อน เหมือนพีระมิดกลับหัวครับ ทุกคนว่าคนที่เดินธรรมดากับตีลังกาเดิน ใครมีโอกาสล้มมากกว่ากัน ถ้านักกายกรรมเก่งๆ เปรียบเสมือนนักลงทุนเก่งๆ ถึงแม้นักกายกรรมจะตีลังกาเก่งแค่ไหน แต่ในชีวิตประจำวันเขาก็เดินแบบธรรมดาปกติครับ เหมือนนักลงทุนเก่งๆ เขาก็รู้สเต็ปการวางแผนการเงิน ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง ไม่ได้ตีลังกาเดินทั้งวันครับ ในจังหวะที่ตีลังกาก็ยังมีเบาะรองรับเสมอ เมื่อเรารู้ว่าเราต้องป้องกันความเสี่ยงขั้นพื้นฐานก่อน งั้นเราไปต่อที่ อี พี สุดท้ายกันเลยครับ ใครยังไม่ดู อี พี สาม กลับไปรับชมมันก่อนได้ครับ ทุกคนคิดว่าระหว่างคนที่หาเงินเก่งกับเก็บเงินเก่ง เก็บเงินเก่งน่าจะดีกว่าไหมครับ เก็บเงินเก่งก็สู้ไม่ได้เท่ากับเก็บเงินเป็น แต่ถ้าหาเก่งดีกว่า แล้วก็เก็บเงินเป็นด้วย ถือว่าดีที่สุดครับ แบบนี้เรียกว่า perfect เลย หลักการของการวางแผนครับ มันมีเรื่องของการบริหารเงินอยู่ รายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มันถูกหักเป็นค่าใช้จ่าย ทุกคนมีค่าใช้จ่าย ผมก็มีค่าใช้จ่ายครับ ที่เหลือเอาเงินไปเก็บออม อย่างนี้เรียกว่าคนเก็บเงินเก่งครับ แต่ถ้าเก็บเงินเป็นต้องแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนครับ สั้นกลางยาว ระยะสั้น ศูนย์ถึงสอง ปีก็พอโดยประมาณ ถ้าวันนี้นึกถึงที่ฝากเงินทุกคนนึกถึงที่ไหนครับ ธนาคาร ธนาคารดีมากนะครับ มี mobile banking ไหมครับ มี เอ ที เอ็ม ไหม นี่แหละที่เรียกว่าสภาพคล่อง ที่มันสามารถหยิบใช้ได้ทันที ฉุกเฉิน เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังใน อี พี สาม เลยครับ เรื่องสำรองเงินฉุกเฉิน สามถึงหก เท่าของรายได้ มันฉุกเฉิน มันหยิบใช้ได้คล่อง แต่จุดอ่อนของมันคือ return หรือดอกเบี้ยต่ำครับ ควรเก็บไว้ประมาณนึง ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่งั้นจะเรียกว่าเงินขี้เกียจครับ ต้องไปเก็บในส่วนอื่นด้วย ในระยะกลางคือ สองถึงสิบ ปี ทุกคนเล่นหุ้นไหมครับ กองทุนซื้อกันไหมครับ พันธบัตรมีไหม สลากออมสิน เล่นแชร์กันไหมครับ ซื้อทองไหม พวกเนี้ยสิ่งเหล่านี้ถ้าเทียบกับธนาคารทุกคนคิดว่าสภาพคล่องสู้ได้ไหมครับ สู้ไม่ได้ อย่างน้อยต้อง ห้า ปี เจ็ด ปี ถือพวกนี้นะ แต่ผลตอบแทนหรือ return มีโอกาสได้มากกว่าธนาคารครับ คนเลยไม่เก็บเงินไว้ในที่เดียวกันแล้วสำหรับคนที่บริหารเงินเป็นนะครับ ระยะยาว สิบ ปีขึ้นไป สิ่งสำคัญควรจะได้สิทธิ์เรื่องภาษีด้วย ที่บริษัทของทุกคนมี Provident Fund ไหมครับ มีกบขไหม กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ มี อาร์ เอ็ม เอฟ ไหม หรือประกันสังคม ประกันออมทรัพย์ ประกันบำนาญ พวกนี้คือ สิบ ปีขึ้นไป และได้สิทธิภาษีทั้งนั้นเลยครับ สิ่งที่เขาไม่ต้องการเลยคือสภาพคล่อง เห็นไหมครับว่าเราต้องแบ่งเงินเป็นส่วนๆ แต่มันก็มีคำถามครับทุกคน ว่าทำไมคนเราต้องมาแบ่งเงินสั้นกลางยาวด้วย เพราะคำนี้คำเดียวเลยครับ เป้าหมายของแต่ละคนต่างกันในเวลาที่ต่างกันครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติปลายปีธันวาคมหน้าหนาว ทุกคนอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวภาคเหนือเชียงใหม่ ใช้เงินสัก ห้าหมื่น บาทครับ ห้าหมื่น บาทอีก สิบ เดือนถึงจะได้ใช้ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ในธนาคารดีที่สุดครับ เพราะมันกำลังจะโดนใช้ สมมติเป้าหมายใหม่ ทุกคนบอกว่าอยากจะได้รถคันใหม่ ป้ายแดงสวยๆเล็งเอาไว้เลย ใช้เงินดาวน์สักหนึ่งล้านอีก ห้า ปีจะซื้อเลยครับ เพราะฉะนั้นเก็บเงินไว้ในระยะกลางดีที่สุด เพราะเดี๋ยวอีก ห้า ปีค่อยใช้ ส่วนเป้าหมายที่เราคุยกันว่าจะเกษียณมันเกิน สิบ ปี ต้องเก็บเงินไว้ในระยะยาวดีที่สุดครับ เพราะเป้าหมายต่างกันในเวลาที่ต่างกัน เงินจึงควรอยู่ในที่ที่ต่างกัน เพื่อให้เงินทำงานตามเป้าหมายของมัน แต่วันนี้คนส่วนใหญ่นึกถึงที่ฝากเงินนึกถึงธนาคาร ธนาคารไม่ได้ผิดเลยนะครับ ถ้าวันนี้รายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกหักเป็นค่าใช้จ่าย ที่เหลือกันไว้เลย จะเอาไปลงทุนกับเพื่อนกับฝูง จะไปลงทุนอะไรก็ลงไปเลยครับ เหลือเก็บเงินระยะยาว เก็บสบายๆ ทุกคนคิดว่าเก็บได้เดือนละเท่าไหร่ครับ สมมติ ห้าพัน บาท แปลว่าคูณ สิบสอง เดือนเท่ากับ หกหมื่น บาท แปลว่าวันนี้เราเก็บเงินอยู่แล้ว ห้าพัน บาทครับ ถ้าวันนี้เรามีการจัดสรรเงินให้มันอยู่ถูกที่ถูกทาง เงินที่มันเคยอยู่ในธนาคาร ย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายมาไว้ในกระเป๋าขวา หกหมื่น บาท ทุกคนคิดว่าย้ายได้เลยไหมครับ ต้องปรึกษาใครก่อนไหม เดี๋ยวผมทำแผนให้ดูครับ ว่าแผนการมันเป็นยังไง ผมจะบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการวางแผนการเงินมันอยู่ที่การเริ่มต้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าเก็บมากเก็บน้อย แต่มันอยู่ที่ว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ การเก็บเงินในส่วนของระยะยาวมีหลายรูปแบบครับ ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าสะดวกแบบไหน แต่หากทุกคนอยากให้ผมดูแล สามารถใช้รูปแบบการเก็บเงินกับ เอ ไอ เอ จากทางผมได้เลยครับ